เฟืองมันเร็วบ่นี่ไหม รอบมันเร็วบ่ นอนทะเลสาบ หรือว่าเครื่องมันเล็ก อู้ ครับกับสวัสดีครับผมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ อ่ะวันนี้ก็พามาดู หน้างานใหม่ของทีมงานเรื่องแสงเคหกิจครับผม งานเหมาตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยครับอันนี้ก็มาหน้างานใหม่ ไม่รู้ว่างานเหมาหรืองานเที่ยวนะครับนี่ โอ้โหเอาแล้วจอห์นเดียไปไหนคือได้เอารถ เจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์มานี่ ฮะจอห์นเดียเป็นไร จอห์นเดียเป็นอะไร ถึงทำไมถึงได้เอารถคันนี้มา
ไข่ไข่ไดโนเสาร์ ไข่น้อยมันน่ะเนี่ยมันอยู่กับกองดินน่ะ
อืม งานเที่ยวงานเหมานี่
เที่ยว
งานเที่ยวกี่เที่ยว
เที่ยวเรื่อย
เรื่อยๆ
นู่นน่ะ
เทพยันนู่นนะ
เออนู่นน่ะรถแดงเห็นมันถมหมดเนี่ย
โอ้ แล้วตรงนั้นเสร็จละ
ๆยังไม่เสร็จดีหรอกเนาะป่า น่าจะยังไม่เสร็จดีหรอก
เก็บยังไม่ได้ วอดครูคีรีจอตากฝนก่อน
เยี่ยมตากฝนเหมือนก็ยิ่ง
ไม่แต่ก้อนมันใหญ่แล้วมันแข็งเขาขายมันเกี่ยวก็แตก
ใช่ไหม นี่งานเที่ยวครับ น่าจะประมาณพันกว่าเที่ยวว่างั้น
โอ้ ยไม่ถึง
สองพันสองพันห้า
โอ้สอง
สามพันห้า ไม่รู้ว่ามันเยอะนะหนานะประมาณสองเมตรอ่ะ
โอ้
โอเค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  แต่เย้ยเชื่อใจแต่เย้ยไม่ได้หรอก
อ้าว
ขับรถคันไหนก็ห้าง
อ้าว
โอ้โหโอ้ยแม่นอยู่เนาะ
อยากเจอก้อนดินเหรอ
แม่นอยู่เนาะ ขับรถคันไหนก็ห้างเนี่ย
อืม
ก็รถห้างเนาะ
ขับรถไถก็ห้างขับรถหกล้อก็ห้าง คอยดูรถคันนี้จะทนไปได้อีกนานเท่าไหร่
ดูก้อนดินดิเนี่ยมันเหยียบไม่แตก
มันมันเป็นไร
แล้วมันเวี่ยงไปเวี่ยงมาท่อเสียงยาวใช่ไหมแล้วเอ็นอ่ะมันมันเอียงเอียงมาสิล่ะ
หักเลย
ไม่หักยังไม่หักกำลังเอียง โอ้ยประมาณ
มันต้องทำที่ยึด
สามสิบองศา
มันต้องทำที่ยึด
ไอ้ไอ้ตรงโค้ง ไม่รอยต่อมันเขาต่อมาพอดี รู้สึกว่า เขาออกบางบาง
นั่นแหละมันอยู่ที่เหล็กเด
เออเอาไปไปสูบ เอาไปสูบดีกว่า
ผมเลิกสูบแล้วเออ
รอโควิดนะ
มีตรงไหนหรอ
เดี๋ยวผมขนหน้ารถ
ไม่มี ขับรถคันไหนก็พังหมดขอดูคันนี้ที่จะทนมือทนตีนแต่เยอะได้แค่ไหน
วิจารณ์เนี่ยเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ
เอ็งอย่าเลยอาเจ
ทำไม ไม่ได้วิจารณ์ดิพูดความจริง
เดี๋ยวเจอ ไปไปมุมนี้ก็ได้ เต็ม
แต่ก่อนนี้ก็ขับคันนี้ก็เผาหน้าขาด รอเล่นนะครับผมหยอกหยอกแต่เยอะเฉยๆนะครับอย่าไปต้องมาม่านะ เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยว เอฟ ซี ก็บอกว่าเป็นเด็กไม่รู้เรียงสายเทียงผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ก็พูดกันเล่นนะครับ เนาะ ก็เฮฮาปาร์ตี้ช็อกโกแลต อ้าว เฟืองมันเร็วบ่นี่ไหม รอบมันเร็วบ่ นอนทะเลสาบ หรือว่าเครื่องมันเล็ก กันชนเด้อลูกพี่
ตกหลุมเลยได้อะ
อ่าได้พอดี เป็นงานเที่ยวครับโอ้โหดีนี้ถ้ามาถมอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคครับแน่นด้วย วันนี้ก็รับบทบาทขับรถไถเจ้าคูปต้าครับ เนี่ยทำท่อมาใหม่นี่เงียบเพราะมากเลย นี่นี่นี่ เริ่มแล้วเห็นไหม พูดไม่ทันไรเลย นี่นี่เห็นไหมน่ะอะไรน่ะอะไรน่ะ มันจะหักแล้วน่ะ นั่นน่ะ เจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ขับโดยตาเย้ย ดูเสียงนุ่มมากอะ เสียงนี่นุ่มมากครับ โน เนี่ย ตรงเนี้ยมันสูงกว่าตรงอีก เนี่ยสั่งแต่เย้ย
ไปจะไปไม่ได้
หยอกแต่เย้ยครับ เอาเอา นี่น่าจะถมถึงนู่นครับ ที่เขากำลังวัดนะ ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะสร้างอะไรนะครับ ดูท่าจอดรถครับ ดูครับ ดูครับ จอดรถไม่เหมือนใครครับ ไปครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ